ได้ประมาณเท่าไหร่ครับเพราะถ้วยมันจะทับเยอะ
ไม่ต้องรับประกันครับมีโอกาส พลิกที่จะไม่ได้เช่ากัน
ลูกค้าบางคนอย่างเงี้ย เช่นคุณลุงวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกเลยว่ามีความจำเป็นเรื่องเงิน แต่ว่านำพระมาเนี่ยพระเนี่ย สมมุติว่ามีสัก30องค์5องค์เป็นพระเลี่ยมทอง
โอ้
นะหนึ่งในนั้น อาจจะมีพระแท้ยกตัวอย่างเช่นวันนี้มีพระแท้1องค์
คือหนึ่งประเด็นแรกคือ พระที่พอนิยมอ่ะถ้าคุณลุงอยากให้เช่าก็โอเค
อาจจะเฉพาะพระขายได้องค์ละ 10,000 พระสวย เลี่ยมทองเสร็จเรียบร้อยเราขายพร้อมทองได้แบบโอเคเลย
ส่วนอันไหนที่ไม่นิยม
แต่กลับกันพระไม่นิยม
คุณลุงอยากจะขายทองคือพระไม่แท้คุณลุงอยากจะขายทอง
นึกออกไหม พระไม่เล่นพระไม่แท้แต่เลี่ยมทององค์หนึ่ง 7,000 8,000
รวม คือผมไม่เข้าใจ
แกะทองขาย
อ๋อ
พระอีกส่วนหนึ่งใช่ครับอยู่ที่คุณลุงพิจารณาขายได้เลยเนี่ยเพราะเงินก็ไม่นิยม
คือคุณได้เงินแน่นอน
เลือกลองเลือกดูเพราะตอนนี้ผม
องค์นี้องค์เดียวเลย
ครับแล้วองค์ไหนอีก
มีองค์ไหนไหมที่พอจะไปได้
นี่ องค์นี้
จะเอาทองนะพี่จะเอาทองอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่ครับถ้าพี่จะรวมยอดตังค์อ่ะเป็นสิ่งที่รวมเงินได้เยอะกว่าตรงนี้เฉพาะทองเนี่ยน่าจะได้ 4,000 ถึง 50,000 นะ
โอเคครับ
เนาะเดี๋ยวลองแกะออกมา
ทำไมถึงแกะ สมมุติเราอาจจะซื้อทอง ในราคาที่แพงขึ้นก็ได้แต่พระเล่นคุณไม่รู้คุณขายให้ผมมันมีช่องว่างของการ ไม่สบายใจเกิดขึ้นได้พระแท้พระดีแล้วคุณซื้อเหมารวมทองไป นึกออกไหมแต่ของผมผมไม่คิดแบบนั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไร คือ ความบริสุทธิ์ใจของเราพระไม่แท้เราคืนกลับไปให้กับลูกค้าพระไม่นิยมเราคืนกลับไปพระเล่นพระแท้ผมก็เช่าพระคุณทองผมก็ซื้อคุณมันสามารถรวบรวมเงินก้อนได้จากทองได้พระไม่นิยมคุณเอากลับบ้านราคาทองวันนี้เท่าไหร่ก็คิดตามวันนี้ไปอาจจะมีช่องว่าง 2% 3% ซึ่งเราจะเป็นกำไรง่ายที่สุดดีที่สุด
ขอบพระคุณครับมาเอากล้องอันนี้
จดเลย
มา ขอบพระคุณคุณลุง
ราคาทองเนี่ยสมมติว่าวันนี้ ทองขึ้นคุณได้เยอะ ทองลง มันอาจจะมาอยู่กับผมแล้วก็ได้ความแน่นอนของทองเนี่ยผมใช้คำว่าไม่แน่นอนบางครั้งผมขาดทุนเป็นล้านๆก็มีเพราะบางเดือนผมซื้อทองหลายสิบล้านในจังหวะที่เรียกว่าเราซื้อของเยอะ ต้องถือไว้นานๆก็มีทองคำเนี่ยเวลาที่ เลี่ยมสวยแล้วเหมาะสมกับราคาพระเราไม่ต้องแกะเพราะว่าเราจะบวกค่าราคาทองเข้าไปบวกค่ากำเนิดบวกค่างานรูปแบบของงานเราจะเรียกว่า มันจะสอดคล้องกันบางชิ้นเราสามารถที่จะนำไปใส่หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนำไปเลี่ยมพระที่เราสามารถที่จะนำไปให้ลูกค้าได้ใหม่นั้นเราก็จะสามารถทำประโยชน์ตรงนี้ได้เพิ่มขึ้นได้เหมือนกัน
ตอนที่ทองขึ้นไป30,000กว่า ที่พี่บอกพี่
อ๋อขี้แตกช่วงที่ทองขึ้นแพงๆ ไอ้ที่เราซื้อขายทองกับมันอยู่ทำเปอร์เซ็นต์หลอมทำไอ้บางอันกรอบมันใช้ไม่ได้นี่ซื้อมาก็แพง เวลาขายมันบอกตลาดเต็ม หลอมไม่ได้ขายไม่ออกตีเช็คอะไรของมันก็ไม่รู้ มันไม่ซื้อของเรา อีกวันสองวันแม่งลงที 2,000 มั่งลงที่ เป็นลง ติดดอยอ่ะมันเป็นช่วงจังหวะเราเข้าใจดี พระทองคำเนี่ยพระองค์ไหน ที่เล่นกันสมมติว่า1 บาทพระบางองค์ขายได้5 ล้านก็มีขายได้10 ล้านก็ยังมีพระบางองค์อาจจะเล่น 300,000 500,000 200,000 100,000
แล้วก็อันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
ลองดูเรื่องนี้ อะไรเงี้ย
ก็มีอันนั้นคือตามราคาที่เขาเล่นกันในตลาดสมมติว่า25 ศตวรรษองค์ละ 800,000 ก็คือราคามาตรฐานองค์ละ 800,000 ลดหลั่นอยู่ที่ความสวยงามโอ้ยสวยมากเลยราคาเพิ่มขึ้นไม่ได้อ๋ออันนี้สวยน้อยหน่อยมีรอยขูดขีดลดลงมาตามราคาที่เป็นจริงเพราะมีราคาที่เขาซื้อขายกันอยู่ กับการพระที่ไม่เล่น แล้วค่านิยมในตลาดมียกตัวอย่างเช่นพระอ่ะหลวงพ่อโสธรพระพุทธชินราชโอ้พระที่คนนับถือกันทั่วประเทศไทยเลยคนรู้จักกันทุกคน ราคาอาจจะบวกได้แต่รุ่นที่ไม่เล่นเลยแล้วที่ไหนได้เปอร์เซ็นต์ทองก็ไม่ดีอาจจะซื้อ 90% 95% 100% เปอร์เซ็นต์ทองเป็นยังไง เพราะฉะนั้นจะอ้างอิงจากเปอร์เซ็นต์ทองอีกด้วยเหมือนกันและราคาทองปัจจุบันด้วย
อันนี้ ขอบคุณนะครับ อันนี้มาจากที่ไหนครับเนี่ยพี่ครับ
ตั้งแต่การทำงานเริ่มต้นมาเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า
ได้ครับ
ตรวจเช็คพระฟรีมีพระให้ส่องจ่ายสด
เคยมาไหมครับพี่
ยังไม่เคยครับ
3 คำเนี้ย ผมบอกได้เลยเป็น3 คำเริ่มต้นของคำว่าพจน์ ท่าพระจันทร์ที่ทำให้คนรู้จัก
นี่สะสมมาแล้วครับ แล้วดูนานไหมกว่าจะมา
ประมาณ2 ปีได้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้า3 คำนี้ ผมบอกว่า คุณลุงครับ
แล้วพี่รู้ไหมว่าผมเนี่ย ตรวจเช็คพระองค์ละ1,500ประมาณสัก25องค์ผมคิดว่า20องค์พอ นะ ก็ 30,000
ผมเก็บตัง ค่าตรวจเช็คองค์ละ 1,500 บางคนตกใจ
ค่าตรวจเช็ค
อันนี้เคยดูอยู่ครับเป็นโจ๊ก
เอาจริงเหรอ
เป็นมุกครับ
อ้าวตายแล้วกู
เกือบตกเก้าอี้
ดูแล้วเข้มข้นมากเลย
ถ้าคนที่ดูผมตั้งแต่ต้นเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าเขาจะรู้เลยว่าคำว่าตรวจเช็คพระฟรีเนี่ยมันมีในตัวผมมาตั้งแต่ต้นเป็นคนแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้คนทุกคนเนี่ยเวลาไปออกใบการันตีไปให้ดูโอ้เก็บตังค์คิดเงินกันทุกคนเลยการตรวจเช็คพระฟรีเลยเกิดขึ้นนะครับคนที่รู้จักผมในคำว่าพจน์ ท่าพระจันทร์ผมมั่นใจในคำนี้มากๆเพราะเขาจะรู้เลยว่าผมดูพระไม่เคยเก็บเงินใครเลยมีพระให้ส่องอันนี้ประเด็นที่2ผมมั่นใจว่าผมเป็นคนแรกในประเทศไทยที่เรียกว่าเอาพระแท้ๆให้ส่องเพื่ออะไรเพื่อให้คนดูพระเป็นให้คนรู้และทำความเข้าใจอย่างต่อเนื่องนะครับ
<laughs> พระแท้ให้ดูเนี่ยมันได้เปรียบแล้วเราก็ไปต่อยอด จริงไหมเพราะว่าพระแท้เนี่ยไม่ได้ให้ใครให้ดูง่ายๆนะได้กำไรชีวิตได้กำไรสายตา
แต่ยกเว้นช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับหลังจากโควิดถ้าเมื่อไหร่สนิทเมื่อไหร่ผมเปิดให้ดูพระ องค์จริงฟรีเหมือนเดิมคือมีพระตั้งแต่พระระดับสมเด็จวัดระฆังสมเด็จบางขุนพรหมวัดเกศชัยโยหลวงพ่อเงินบางคลานพระที่ผมเช่ามาแล้วมีคุณภาพแท้ซื้อขายกันได้จริงมาตรฐานจริงๆฟรีนะครับไม่คิดเงินนะครับที่สำคัญที่สุดประเด็นที่3คือจ่ายสด
จ่ายเงินสดครับ140,000
งวดนี้ก็ พามันหลัก
ได้70,000 กว่าบาท
ก็ตั้งใจว่าจะหาเงินสัก100,000ก็ได้ตามเป้าครับ
จ่ายสดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเราซื้อขายแบบชัดเจนเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ผมดู แท้คุณสามารถ ซื้อขายกับผมได้รับเงินสดกลับบ้านได้ เพราะฉะนั้นพระของคุณมีคุณภาพพระของคุณดีเพราะฉะนั้นคุณสามารถรับเงินสดกลับบ้านได้แน่นอน